พิกโกโร่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้โกคูฟัง คุริลินอยากให้โกคูช่วยกำจัดจอมมารบู โกคูก็พูดตรงๆ ไม่ไหวหรอก เราเอาชนะมันไม่ได้ พลังของเรากับเบจิต้าแทบจะพอๆกันเลย เบจิต้าเอาชีวิตเข้าแลกไปขนาดนั้น แต่จอมมารบูก็ยังไม่เป็นอะไรเลย โทษทีนะ ไม่ว่าจะทำยังไงก็คงชนะไม่ได้หรอก ถ้าเบจิต้าหรือโกฮังยังมีชีวิตอยู่อาจจะทำอะไรได้บ้างก็ได้ โกคูจะใช้การฟิวชั่น เดนเน่ก็รู้ว่านั่นก็คือการรวมร่าง มันเป็นท่ารวมร่างที่จะทำได้ก็ต่อเมื่อความแข็งแกร่งและขนาดร่างกายของทั้งสองคนมีความใกล้เคียงกันมาก หรือก็คือคนสองคนรวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็จะสามารถกลายเป็นคนใหม่ที่มีพลังสุดยอดที่คนเดียวไม่สามารถมีได้อย่างพิกโกโลกับเนลก็เป็นการรวมร่างแบบหนึ่งเป็นแบบดูดซับเข้ามา ถ้าโกฮังหรือเบจิต้าคนใดคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่มารวมร่างกับโกคูแล้วกลายเป็นสุดยอดนักรบก็จะสามารถไปสู้กับจอมมารบูได้ แต่ว่าต้องเรียนวิธีการใช้ท่านี้ประมาณ 1 อาทิตย์ โกคูอยู่บนโลกนี้ได้แค่ 1 วันหนำซ้ำถึงจะเรียนท่านี้มาแล้ว แต่ยังไม่เคยลองใช้เลย เพราะที่โลกหน้าไม่มีคนที่อยู่ระดับพอๆกับโกคูไม่ว่าจะทางไหนก็ไม่ได้เลยสักทาง มิสเตอร์โปโปก็เสนอทรังกับโกเทนสองคนที่นอนหลับอยู่ข้างในทั้งพลังทั้งความสูงก็พอๆกันเลย ให้รวมร่างกันได้ไหม คุริลินก็ดีใจเต้นรำกับมิสเตอร์โปโป โกคูจะอยู่สอนท่ารวมร่างให้พวกตัวจิ๋วก่อนจนกว่าจะจวนตัวจริงๆ แต่ว่าเวลาคงไม่พออยู่ดี ที่เหลือจะส่งต่อให้พิกโกโลเป็นคนสอนแทน ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นทุกคนกำลังอัญเชิญเทพเจ้ามังกรออกมาปีศาจวัวข้างหลังผู้เฒ่าเต่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เทพเจ้ามังกรเอ๋ยจงออกมาแล้วบันดาลคำอธิษฐานให้เป็นจริงด้วยเถิด ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เทพเจ้ามังกรก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ที่วังพระเจ้าท้องฟ้าก็มืดลงเช่นกัน ทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่าเทพเจ้ามังกรออกมา น่าจะเป็นบลูมาที่รวบรวมดราก้อนบอลเอาไว้ คงจะขอพรให้ชุบชีวิตคนที่ถูกเบจิต้าฆ่าตายที่สนามประลอง เดนเด้ก็ว่าแย่แล้วถ้าขอพรครบ3ข้อต้องรออีก1ปีถึงขอได้นะ โกคูจึงจะต้องไปหยุดการขอพรไว้ก่อน เขาพยายามหาจิตของบลูมาที่หายากมากเลย เทพเจ้ามังกรปรากฏตัวแล้ว ทุกคนถึงกับอ้าปากค้าง ปีศาจวัวตัวเท่าเดิมแล้วครับ ไม่ว่าอะไรเทพเจ้ามังกรก็จะทำให้สมหวัง3ข้อรีบขอพรมาบลูมาไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดียำฉาจึงขอแทน ช่วยฟื้นคืนชีพให้คนที่ตายไปวันนี้ที ยกเว้นพวกคนชั่วนะ เทพเจ้ามังกรก็ทำให้ตามคำขอ เหล่าผู้คนที่เสียชีวิตที่สนามประลองก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแบบงงๆ แต่ก็ดีใจกับทุกคน สิ่งนี้ได้ทำให้คิปิโตะฟื้นขึ้นมาด้วย โกคูจับจิตได้ก็วาร์ปมาหา แต่พรถูกขอไปแล้วหนึ่งข้อ เขาจึงติดต่อเดนเด้ เดนเด้ก็แนะนำให้บอกไปว่าจะไม่ขอพรอีก2ข้อ ถ้าขอไปแค่ข้อเดียวก็รออีกแค่4 เดือนก็จะขอใหม่ได้ครับ โกคูก็คุยกับเทพเจ้ามังกรตามที่เดนเด้แนะนำมา เทพเจ้ามังกรก็หายไป โกคูก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่รู้มาให้กับทุกคนฟัง แล้วก็จะพาทุกคนไปที่วังพระเจ้า แต่พ่อแม่ของบลูมาจะไม่ไปด้วย พวกเขาทนปล่อยพวกสัตว์เลี้ยงทิ้งเอาไว้ไม่ได้ แล้วโกคูก็เคลื่อนย้ายในพริบตาหายไป แล้วตอนนี้ก็จบลง